สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องก็กำลังจะออกไปรับน้องพอใจที่โรงเรียนนะคะ น้องพอใจบอกให้แม่เอาสกูตเตอร์ไปด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ มีแดดด้วย เดี๋ยวตามน้องไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ น้องก็กำลังเดินไปรับน้องพอใจนะคะ เอาสกูตเตอร์ไปด้วยค่ะ วันนี้แดดดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่หกองศาค่ะ ไม่ค่อยหนาวหน้าเท่าไหร่นะคะ ปกติน้องต้องใส่ผ้าปิดปากนะคะ เพราะว่าลมแรงมากแล้วก็มันจะทำให้เราแสบหน้าไงคะ ค่ะ และนี่คือร้านขนมนะคะ แล้วก็ร้านพิซซ่านะคะ ร้านขนมตรงนี้นะคะ น้องพอใจทุกวันศุกร์นะคะ น้องพอใจเขาจะมาช้อปปิ้งซื้อขนมที่นี่นะคะ น้องพอใจจะใช้เงินอยู่ประมาณอาทิตย์ละสามสิบโครนนะคะ ซื้อขนมที่นี่ส่วนมากก็จะเป็นไอศครีมช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ การใช้ชีวิตในแต่ละวันของน้องก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ถึงเวลาก็มารับลูกสาว ถ้าวันไหนได้ไปโรงเรียนก็ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ผู้คนก็ออกมาข้างนอกนะคะ จิบกาแฟ ยืนตากแดดนะคะ นะคะเพื่อนๆโรงเรียนน้องพอใจก็อยู่ข้างหน้านี้นะคะ ตอนที่ช่วงหิมะมานะคะ ตรงพื้นหญ้าตรงนี้ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ เสียดายช่วงนั้นน้องไม่ค่อยได้มีคลิปนะคะ เพราะว่าหนาวมากเลย อ้าว <laughs> สวัสดีจ้าน้องน้ำ เจอแม่เพื่อนน้องพอใจนะคะ ตรงนี้ก็เป็นออคิดนะคะ โรงเรียนเด็กก่อนเกณฑ์นะคะ ทำไมได้มาฝั่งนี้ อ๋อ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพอใจเลิกเรียนแล้วนะคะ แม่ก็มารับน้องพอใจ เดี๋ยววันนี้น้องพอใจจะเดินไปลงไปไปบ้านกับแม่นะคะ แต่วันนี้แม่เอาสกูตเตอร์มาให้น้องพอใจ เดี๋ยวดูนะคะ ว่าน้องพอใจจะขี่ได้เร็วแค่ไหน แล้วก็จะขี่ไปถึงบ้านไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ น้องพอใจก็จะขี่ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
ถ้าอากาศดีน้องก็จะเอามาให้เล่นนะคะ แต่ช่วงก่อนหน้านั้นมันก็ถนนมันลื่นนะคะ เพราะว่าหิมะตกเนาะ น้องก็ไม่เอามาเพราะว่ากลัวล้มนะคะ
นี่นะคะ มันแบบว่าเร็วมากค่ะ เหมือนกับแบบว่าถ้าเราถ้าเราหยุดตรงนี้มันก็จะไม่ไปเลย เดี๋ยวดูนะคะ แต่ตอนนี้น้องก็จะคิดว่าเร็วน้องก็จะก็เบรกตรงข้างหลัง
อ๋อ มันเบรกข้างหลังเหรอลูก
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าเราแบบว่าเบรกแบบเนี้ยรองเท้าเราก็จะแบบว่า เหมือนกับมัน มันเอออะไรนะคะ เหมือนกับมัน แต่แล้วเนี่ยเหมือนกับมันเปื้อนหรือว่ามันแบบว่าขาดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาต้องมี
อ๋อ ถ้าเกิดเราเบรกด้วยเท้าใช่ไหมคะ รองเท้าจะขาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไป
ไปเดิน
มีรถทางนี้เราก็ไปกันเถอะโอเคค่ะไปด้านหลังจะได้สูดอากาศด้วย
ไปด้านหลังนะลูกนะ
เดี๋ยวแม่รอตรงนั้นค่ะ พ่อน้องก็จะจับไล ลืดปืด เดี๋ยวดูจะชนะแล้วนะ ก็ต้องระวังคนกับรถด้วยนะคะ เดี๋ยวชน น้องเดชเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะงั้นน้องเดชจะเปลี่ยนขานะ แม่ ชนแม่เร็วชนแม่เร็วชนแม่เร็ว เหนื่อยเนาะ
อืม
อันนี้มันเหมือนกับเป็นแบบว่าทางที่มันแบบว่าเหมือนกับสไลเดอร์นะคะแต่น้องจะเดี๋ยวน้องกระใจก็จะไปนะคะ หัวใจ
เบรกให้ทันนะคะ
ก็ ไปวันแล้ว หนูไปแล้วน้องกระใจก็จะไป ไว้ตรงนี้กันนะคะ ทางนี้ก็เป็นทางที่น้องกระใจชอบมากเพราะว่า น้องกระใจกับแม่เคยมาทางนี้ เพราะว่าที่น้องกระใจชอบทางนี้เพราะว่ามันมีสนามเด็กเล่นให้เล่นนะคะ แต่วันนี้รู้ไหมคะว่าน้องกระใจจะมาทำอะไร น้องกระใจอ่ะก่อนที่เราจะขึ้นห้องนะคะน้องกระใจจะมาเอาสกูตเตอร์เนี่ยน้องกระใจจะขี่สกูตเตอร์รอไปนี่เลยหนึ่งนาทีถ้าไม่ ถ้าถ้าหนึ่งนาทีเสร็จแล้วน้องกระใจต้องมาหาแม่
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม ครบหนึ่งนาทียังคะ
ครบแล้วค่ะ โอ้โหหนึ่งนาทีพอดีเลยค่ะ
<laughs> จริงเหรอ
โอ้ยจริง
ขนาดน้องก็ใจทำผิดด้านนะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะน้องพอใจจะขึ้นลิฟต์แล้วแต่ว่าในลิฟต์มันยังไม่มีสัญญาณนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ น้องว่าได้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ